สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบก
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้กองทัพบกกำลังจะเปิดค่ายในการต้อนรับน้องๆทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2565 ครับภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครับ
ค่ะ เราจะพาไปชมภาพบรรยากาศในการเตรียมต้อนรับน้องๆทหารใหม่ ไปพบกับพี่ยีนเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะพิราบคาบข่าววันนี้นะคะยินพาทุกท่านค่ะมาดูการเตรียมการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2565 ค่ะที่มณฑลทหารบกที่ 16 ราชบุรีนะคะอยู่ภายในมาตรการป้องกันสถานการณ์โควิด -19 ค่ะเป็นการปฏิบัติตามมาตรการพิทักษ์พลนะคะของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกอย่างเคร่งครัดในทุกๆขั้นตอนเลยค่ะตั้งแต่การรายงานตัวแรกรับจากตำบลต้นทางนะคะมายังมณฑลทหารบกและตำบลปลายทางณหน่วยฝึกทหารใหม่ค่ะซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะมีหลากหลายมากกิจกรรมเลยทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือการสาธิตนะคะการดำเนินงานคัดกรองของหน่วยค่ะซึ่งถ้าน้องๆมาถึงพื้นที่คัดกรองของหน่วยนะคะเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลค่ายภาณุรังสีค่ะจะทำการคัดกรองอุณหภูมิซักประวัติและคัดแยกทหารใหม่ออกเป็น3กลุ่มค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่มีอาการของไทยเซฟไทยปกตินะคะนั่นก็คือกลุ่มสีเขียวค่ะและผู้ที่ไม่มีอาการไทยเซฟไทยเสี่ยงต่ำนั่นก็คือกลุ่มสีเหลืองและผู้ที่มีอาการจากไทยเซฟไทยเสี่ยงสูงนะคะนั่นก็คือสีแดงนั่นเองค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะผลตรวจ ATK จะต้องผ่านทั้งหมดค่ะ สมมุติว่าน้องตรวจ ATK นะคะผลบวกเป็น2ขีดค่ะแน่นอนค่ะรถที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นะคะส่งน้องเข้าโรงพยาบาลค่ายภาณุรังสีเรียบร้อยเลยค่ะ และกิจกรรมด้านหลังนี้นะคะก็คือการดำเนินการขึ้นทะเบียนกองประจำการค่ะ เมื่อน้องๆผ่านการคัดกรองจากพื้นที่คัดกรองสัสดีจังหวัดและเจ้าหน้าที่ฝ่ายสรรพกำลังค่ะจะออกเลขเครื่องหมายและนำไปยังพื้นที่พักคอยโดยเรียกชื่อตามบัญชีส่งเข้ากองประจำการเพื่อแยกประเภททหารใหม่ตามระยะเวลารับราชการค่ะในกองประจำการนั่นเอง6 เดือน 1 ปี 1 ปี 6 เดือนและ 2 ปีเพื่อแจกจ่ายให้กับหน่วยทหารเฉพาะกิจและหน่วยทหารในพื้นที่ตามลำดับต่อไปค่ะ และนี่ก็คือการคัดกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการย้ายน้องๆนะคะไปหน่วยฝึกทหารใหม่ค่ะซึ่งสถานีที่1นะคะก็เป็นการคัดกรองโควิดค่ะด้วยการวัดอุณหภูมิล้างมือเปลี่ยนหน้ากากอนามัยกรอกข้อมูลในแอปพลิเคชันไทยเซฟไทยนะคะจากนั้นก็จะตรวจร่างกายแรกรับค่ะสอบถามประวัติตรวจสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตและโรคประจำตัว และรับอุปกรณ์เพื่อไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะน้องๆจะโทรศัพท์กลับบ้านเพื่อแจ้งญาติและก็ดึงญาติเข้ากลุ่มไลน์เพื่อไว้สำหรับติดต่อข่าวสารและทำประวัติบุคคลจากนั้นจะเป็นดำเนินกรรมทางธุรการค่ะเช่นการฝากสิ่งของมีค่าและรับการแจกจ่ายสิ่งอุปกรณ์ของกองทัพบกค่ะ และนั่นก็คือการเตรียมการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2565 ค่ะที่มณฑลทหารบกที่ 16 ที่กองทัพบกนั้นตั้งใจห่วงใยและดูแลเอาใจใส่น้องชายคนเล็กของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตามมาตรการพิทักษ์พลของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวนะคะได้เห็นมาแล้วในทุกๆขั้นตอนค่ะทั้งการรายงานตัวแรกรับนะคะจากตำบลต้นทางมายังตำบลปลายทางนะคะและมายังหน่วยฝึกทหารใหม่นั่นเองค่ะและนี่นะคะก็คือความห่วงใยที่เรามอบให้กับน้องชายคนเล็กที่เป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
โอ้โห น้องพิมพ์ครับ เห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกอุ่นใจครับที่กองทัพบกได้มีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 ให้กับลูกหลานของท่าน รวมถึงการดูแลใส่ใจนะครับถึงความเป็นอยู่ของน้องๆพลทหารเป็นอย่างดีครับ
พิทักษ์ราชัน ปกป้องประชา รักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส สำหรับวันนี้พิมพ์และพี่อาร์ตขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ